จะมาแบ่งปันในเรื่องของการอธิษฐานจิตนะคะ กินน้ำก่อนนะใช้เสียงเยอะ ถ้าเป็นไปได้เราต้องสวดเช้าเย็นเนาะแล้วก็สวดเป็นเวลาด้วยวะ ที่นี่เราสวดไม่เป็นเวลา ถ้าเราไม่ทำก็ไม่ได้นะทุกคน ถ้าเราสวดได้อะเช้าเย็นเช้าเย็นแต่มันจะดีมากๆเลยนะคาถาต่างๆเนี่ยนะหรือแม้กระทั่งเราใช้กฎแรงดึงดูดอะเราก็ต้องแบบ อย่าไป ดูสินะ เราไม่สามารถเปลี่ยนใครได้นะ ไอวินผ่อนเสียงให้แม่ดิลูกก็ฟังเสียงนู้นเสียงนี้ต่างๆอะไรเงี้ย แม้กระทั่ง เนี่ยบอกเขาผ่อนละช่างเถอะ สวดเป็นประจำทุกวันจะบังเกิดลาภผลมีกินมีใช้ไม่ขาดมือดังมีสมบัติพระมหาจักรพรรดิติดตัวมีพลังครอบจักรวาลปรับชะตาร้ายให้กลายเป็นดี มีความก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรมเพิ่มบุญบารมีแก่สรรพวิญญาณและเจ้ากรรมนายเวรให้สูงขึ้น เวลาจะสวดมนต์ให้ตั้งจิตว่า วันนี้เราจะสวดมนต์ ขอให้เปรตสัมภเวสีจงให้หลบไปนะถ้าได้ยินเสียงการสวดมนต์เราสวดเพื่อสร้างบุญสร้างกุศล สวดเสร็จแล้วเราจะแบ่งบุญให้ถ้าชอบก็มาฟังถ้าไม่ชอบก็ขอให้หลบไปขออัญเชิญเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงมานั่งรับฟังเสียงสวดมนต์ของข้าพเจ้าและก็มาสร้างบุญสร้างกุศลสะสมบุญไปด้วยกัน พุทธังชีวิตังเมปูเชมิธัมมังชีวิตังเมปูเชมิสังฆังชีวิตังเมปูเชมิ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเม ยัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ก่อนสวด พระคาถาพระมหาจักรพรรดิ ให้ตั้งจิตอาราธนาบารมีรวมพระพุทธเจ้าพระธรรมอริยสงฆ์พระปัจเจกพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์หลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มาช่วยหนุนในการสวดของเราให้มีอานุภาพเต็มกำลัง บทบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา บทบูชาหลวงปู่ดู นะโมโพธิสัตโตพมะปัญญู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  ต่อมาคาถา บทพระคาถาพระมหาจักรพรรดิ ความหมายนะคะ ความหมายของคาถาพระมหาจักรพรรดิเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟัง หมายถึงการทำธุรกิจการงานการเงิน เรื่องนี้จะครอบคลุม เข้าไปในจิตใต้สำนึกของเรา ใครที่ปรารถนาเรื่องของค้าขายดี ผู้คนรักเมตตา อุปถัมภ์ของเราในสิ่งที่เราทำก็จะมีผู้คนมากมายมา สนับสนุนเรา นะคะ นะโมพุทธายะแล้วก็ได้บุญกุศลให้กับเราด้วยผลบุญที่ทำให้ตัวเองมีความสุข จะดึงดูดคนที่เขามีความสุขเข้ามาหาเรา นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนาพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุลโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมะสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุลโตอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมะสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุลโตอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมะสังฆปูเชมิ โอ้ยพอแล้วพี่น้องคอยสวดมนต์ทีไรแบบ ง่วงนอน <laughs> นี่ล่ะ ใจหนึ่งอยากไปสวดที่วัดนะ มันสงบดี ที่วัดอ่ะ มันบางทีก็มีถ้าวันธรรมดา ถ้าไม่ใช่เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะทุกคน คนยิ่งเข้าวัดไม่เยอะเลยนะเข้าน้อยนะ เราก็ ไปทำคลิปไปอัดคลิปด้วยอะไรเงี้ย ไปสร้างบุญสร้างกุศลแบบตรงที่สงบสงบก็คงจะดีอย่างเงี้ยเนาะ โอ้ย สิได้บุญบ่เนาะพี่น้อง <laughs> นั่งแล้วสิหลับนะ ต้องไปเรียนรู้เด้อ เป็นหยังคือหลับพี่น้อง คือง่วงนอนเวลานั่งสมาธินะ มันเป็นจั่งซี้ ข้าพเจ้านิตยา กรโสภา ผู้ยอมรับนับถือพระพุทธศาสนา ยกพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันสูงสุด ขออาราธนาบารมีรวมแห่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระธรรม พระปัจเจกพระพุทธเจ้า พระอริยสงฆ์ พระโพธิสัตว์ พระมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ นับแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและในอนาคต โดยที่สุดบารมีรวมหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ขอบารมีหาที่สุดมิได้ทั้งหมดนี้ โปรดจงแผ่ไปถึงภพภูมิต่างๆ ทั่วสามแดนโลกธาตุ นับแต่อบายภูมิสูงขึ้นไป ถึงพรหมโลกชั้นสูงสุด ขอสรรพสัตว์มนุษย์เทพเทวาในหมื่นแสนโกฏิจักรวาลทั้งหมดทั้งสิ้น ขอสยามาธิราช พระเสือเมือง พระทรงเมือง พระราหูเจ้ากรุงปาลี อุปติสสะ พระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระแม่โพสพ พระเพิง พระพาย พระพิรุณ พญาครุฑ พญานาค พร้อมบริวารคนธรรพ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอท่านทั้งหลายที่เอ่ยนาม มิได้เอ่ยนาม ที่ยังเวียนว่ายในวงสงสาร 13 ภูมิทั้งหมดทั้งสิ้น ขอจงได้รับมหาผลบุญบารมีที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วโดยทั่วทุกตนทุกคนทุกท่านเทอญ สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พลังปัตตา ปัจเจกานันจะยัง พลัง อรหันตานัง เตเชนะ รักขัง พันธามิ สัพพโส พุทธัง อธิฏฐามิ ธัมมัง อธิฏฐามิ สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พลังปัตตา ปัจเจกานันจะยัง พลัง อรหันตานัง เตเชนะ รักขัง พันธามิ สัพพโส พุทธัง อธิฏฐามิ ธัมมัง อธิฏฐามิ สังฆัง อธิฏฐามิ สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พลังปัตตา ปัจเจกานันจะยัง พลัง อรหันตานัง เตเชนะ รักขัง พันธามิ สัพพโส พุทธัง อธิฏฐามิ ธัมมัง อธิฏฐามิ สังฆัง อธิฏฐามิ พุทธัง อธิฏฐามิ ธัมมัง อธิฏฐามิ สังฆัง อธิฏฐามิ คำอธิษฐานร่วมบุญ กล่าวเพื่อให้เกิดความคล่องตัวในเรื่องธุรกิจ การงาน การเงิน ครอบครัว ความรัก การเรียน สุขภาพ และให้เกิดเรื่องความสำเร็จในเรื่องที่ปรารถนาเร็วขึ้น ข้าพเจ้า นิตยา กรโสภา ผู้ยอมรับนับถือพระพุทธศาสนา ยกพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันสูงสุด ขอน้อมอาราธนาบารมีรวมแห่งพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรม พระปัจเจกพระพุทธเจ้า พระอริยสงฆ์ พระโพธิสัตว์ พระมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ นับแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและในอนาคต โดยที่สุดบารมีรวมหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ขอได้โปรดรวมกำลังแห่งบุญบารมี 10 ทัศอันได้แก่ ทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมบารมี ปัญญาบารมี วิริยะบารมี ขันติบารมี สัจจะบารมี อธิษฐานบารมี เมตตาบารมี อุเบกขาบารมีของข้าพเจ้า เพื่อนำมาใช้เป็นกำลังให้เกิดความคล่องตัวในทุกเรื่อง สิ่งอันใดที่ติดขัดขอให้เกิดความคล่องตัว สิ่งอันใดที่คล่องตัวอยู่แล้ว ขอให้คล่องตัวยิ่งขึ้นไป อันหนึ่งขึ้นชื่อว่าความอดอยาก ความลำบาก ความยากจน ความไม่มี ความเจ็บไข้ได้ป่วย และการรอคอยจงอย่าได้บังเกิดมีแก่ข้าพเจ้านับแต่บัดนี้ตราบจนเข้าสู่พระนิพพานด้วยเถิด และโดยเฉพาะขณะนี้ขอให้ข้าพเจ้ามีความคล่องตัวในเรื่อง Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balaṃ pattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Buddhaṃ adhiṭṭhāmi, dhammaṃ adhiṭṭhāmi, saṅghaṃ adhiṭṭhāmi. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balaṃ pattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Buddhaṃ adhiṭṭhāmi, dhammaṃ adhiṭṭhāmi, saṅghaṃ adhiṭṭhāmi. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balaṃ pattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Buddhaṃ adhiṭṭhāmi, dhammaṃ adhiṭṭhāmi, saṅghaṃ adhiṭṭhāmi. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balaṃ pattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Buddhaṃ adhiṭṭhāmi, dhammaṃ adhiṭṭhāmi, saṅghaṃ adhiṭṭhāmi. ต่อมาคาถาเงินล้าน สวดสามจบเก้าจบ ทำให้เจริญทรัพย์เงินทองไม่ขาดมือ Namo tassa bhagavato Sampaṭicchāmi. Nāsaṃsimo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati buddha ma a u. Namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānīmāma buddhassa svāhoma. Sampaṭicchāmi. เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ฤาฤา Sampaṭicchāmi. Nāsaṃsimo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati buddha ma a u. Namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānīmāma buddhassa svāhoma. Sampaṭicchāmi. เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ฤาฤา เคล็ดลับนะคะ ในการสวดคาถาเงินล้าน เขาว่ากันว่านะ พี่ไปอ่านรายละเอียดเกี่ยวกับการสวดคาถาเงินล้าน อยากให้เงินลงตรงไหน ให้เราสวดคาถาเงินล้านใส่ตรงนั้น เหมือนการโปรแกรมจิตกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเราไม่สวดคาถาเงินล้านนะ ให้เราโปรแกรมจิตว่าขอให้เงินไหลมาเทมา เต็มออมสินนี้นะ แม่จะเก็บไว้ทำอะไรก็บอกเขานะ ขอบคุณนะรักนะ ให้เงินไหลมาเทมา เราจะเก็บให้เต็มทุกออมสินเลยนะ ต่อไปนี้เราต้องมีเงินเก็บเต็มออมสิน เราจะเอาเงินไป เราจะได้มีอิสรภาพทางด้านการเงิน เราจะเก็บเงินเอาไว้ลงทุนขายของออนไลน์ให้รวยกันนะ ให้เราโปรแกรมจิตลงไปในออมสินของเราที่เราจะตั้งใจเก็บนะคะ แล้วก็ คาถาสุนทรีวาณีเทพแห่งปัญญาบารมี บูชา3จบ9จบ จะบังเกิดโชคลาภค้าขายร่ำรวยพี่เขียนไว้หมดเนี่ยว่าพี่ขายอะไรค่ะ แล้วก็ขาย100ห่อนี่ก็คือหมด100ห่อเลยนะคะ อ่ะอย่างเงี้ยค่ะนะก็กำไรได้วันละ300 400กว่าบาทบางวันอย่างเงี้ยเนาะ แค่นี้ก็ดีใจแล้วนะ <laughs> อ่ะมุนินทาวัฒนำผู้ชาคำภวาสุนทรีปานีนางสรนางวานีไมหัง ปีนายตังมะนังมุนินทาวัฒนำผู้ชาคำภวาสุนทรีปานีนางสรนางวานีไมหังปีนายตังมะนังมุนินทาวัฒนำผู้ชาคำภวาสุนทรีปานีนางสรนางวานีไมหังปีนายตังมะนังมุนินทาวัฒนำผู้ชาคำภวาสุนทรีปานีนางสรนางวานีไมหังปีนายตังมะนังมุนินทาวัฒนำผู้ชาคำภวาสุนทรีปานีนางสรนางวานีไมหังปีนายตังมะนังสาธุ พี่อาจจะเพิ่มเติมนะคาถา อาจจะพา สวดแล้วก็เอาเงินใส่ออมสินทำบุญไว้นะ สาธุด้วยกันนะคะ หาคาถาก่อนพี่น้องคาถาของพระสังฆจาย อิมานิ อิมินาสการเรนะสาวกสังโฆกัจจายนะเถโรมหาเตชะวันโตพุทธพุทโธวโหปาริ มิตาโลอิทิลิติตะมะนาตังสรนังคฉามิ ศิวลีจะมหาเถโรเทวานาปาตาปูชิโตโสระโหปัตยาทิมหิ ศิวลีจะมหาเถโรยะขาเทวปูชิโตโสระโหปัตยาทิมหิอหังวันทามิตังสัทธาศิวลีเทวสะเอตังคุณังสวัสดิลาภังพวันตุเม แล้วก็สวดคำว่าโอมศรีคเนสายะนะมหะขอบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงดลบันดาลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปให้ลูกบังเกิดโชคลาภค้าขายร่ำรวยประสบความสำเร็จทั้งปวงสาธุ อย่าลืมนะ กดติดตาม กด Subscribe ให้ในเด้อจ้าพี่น้องนะ แล้วก็กดแชร์ก็ยิ่งดีค่ะ แล้วก็ร่วมอนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ แล้วก็อธิษฐานจิตเนาะ ปรารถนาสิ่งไหนอธิษฐานจิตก็ขอให้สมปรารถนานะคะ